สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำแอปกล้องถ่ายรูปเป็นแอป Gcam ซึ่งใช้พื้นฐานของ Google Camera แต่จะเป็นแอป Gcam อีกเวอร์ชันหนึ่งมาแนะนำสำหรับใครที่ใช้กล้องถ่ายรูปมือถือของตัวเองแล้วยังถ่ายไม่สวยนะครับลองมาใช้แอปตัวนี้ดูก่อนว่าจะโอเคกันไหมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งได้เลย อันดับแรกให้เราทำการดาวน์โหลดไฟล์ก่อนนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้จะมีอยู่สองลิงก์นะครับลิงก์แรกเนี่ยจะเป็นลิงก์แอป Gcam นะส่วนลิงก์ที่สองนะครับจะเป็นลิงก์ Config File ตัวนี้นะครับถ้าจะให้ดีผมแนะนำให้ Copy ลิงก์เนี่ยไปเปิดใน Google Chrome ดาวน์โหลดใน Google Chrome จะดีกว่านะครับ แล้วก็มาวางใน Google Chrome เลย แล้วก็แตะลูกศรด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดได้เลยขนาดไฟล์จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเมกนะก็กดดาวน์โหลดไปเลยครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดแล้วนะเดี๋ยวผมกดยกเลิกก่อน ส่วนอีกลิงก์หนึ่งนะครับ ก็เหมือนกัน กดคัดลอกนะครับแล้วก็ไปวางใน Google Chrome จะดีกว่า แล้วก็แตะลูกศรด้านบนนะครับ แล้วก็แตะดาวน์โหลดได้เลย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปให้เราทำการติดตั้งแอป Gcam ได้เลยนะครับ การติดตั้งนะครับเผื่อใครจะไปหาแอปนะว่าอยู่ที่ไหนอยู่ตรงสามจุดตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกคำว่าดาวน์โหลดแล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะครับตัวนี้นะแต่ถ้าใครไม่ได้แบบว่าติดตั้งในนี้นะครับไปหาที่เป็นแอปไฟล์ตัวนี้นะครับ แอปไฟล์ตัวนี้ก็เลื่อนมาที่เรียกดูนะครับแล้วก็ไปที่โทรศัพท์ แล้วก็หาตรงคำว่าดาวน์โหลดครับ เดี๋ยวแตะเลือกให้เป็น เวลา นี่ครับ แล้วก็ทำการกดติดตั้งได้เลย แล้วก็กดเปิดครับ แล้วก็อนุญาตขณะใช้แอป อนุญาตให้หมดนะครับแล้วก็กดเสร็จสิ้น แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการติดตั้งนะครับที่เป็น config file เมื่อสักครู่นี้นะครับโดยไปที่ด้านบนนะครับตรงรูปฟันเฟืองนะลูกศรลงนะครับแตะตรงนี้ลงมาเสร็จแล้วไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมครับ แล้วก็ไปหาคำว่า custom file ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็เลือก import ครับ แล้วก็หาเลยนี่เขาจะโชว์ขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ ติ๊กเลือกสักอันหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ผมดาวน์โหลดสองครั้งเนาะ กดตกลงครับ เสร็จแล้วกด back ครับ แล้วก็ back อีกทีหนึ่ง นี่ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการโหลด config นะครับ แตะไปเลย เราแตะจากด้านบนลงมานะครับ แล้วก็โหลด config ตัวนี้นะ อืม แล้วก็เลือก แล้วก็โหลดครับ เรียบร้อยแล้วมาแล้วนะครับ นี่ แล้วก็แตะที่เป็นด้านบนนะครับ เขาก็จะมีการตั้งค่าต่างๆหลายอย่างนะ เดี๋ยวผมไป setting ที่เป็นลายน้ำก่อนละกัน ให้เป็นชื่อผม โอเคครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆหลายอย่างนะครับ ใช้งานได้แบบว่าก็คือแล้วแต่ว่าเราจะตั้งค่ายังไงนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสเปคของตัวเครื่องแค่ไหนนะครับ ก็จะตั้งค่าได้ประมาณนั้น แต่สิ่งที่ได้เลยก็คือในเรื่องของความสวยงามที่มันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีคำว่า Leica เราสามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ลายน้ำเปิดปิดได้ แล้วก็ที่เห็นด้านบนนะครับ สังเกตนะ ถัดจากที่เป็นลายน้ำนะครับ แตะลงมา นี่เขาจะมีโหมดต่างๆนะครับ ให้เราได้เลือกถ่ายตามโอกาสต่างๆเลยเห็นไหม นี่ ที่จริงแต่ละโหมดตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะแตะค้างเพื่อไปที่การตั้งค่าของโหมดนั้นได้เลยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปถ่ายให้ดูว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เวลาจะสลับกล้องก็แตะที่เป็น หนึ่งจุดศูนย์เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เลือกสลับเป็นกล้องหน้ากล้องหลังตรงนี้เอานะ ด้านข้างก็จะมีการปรับค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Speed Shutter พวก ไอ เอส โอ อะไรต่างๆนะครับ พวกความเบลออะไรต่างๆพวกนี้เราก็สามารถปรับได้นะ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบถ่ายรูปให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวผมจะถ่ายเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างแอปกล้องที่มาจากตัวเครื่องกับแอปกล้องที่เราติดตั้งเมื่อสักครู่นี้ในโหมดตอนกลางคืนนะครับ เริ่มจากแอปที่มาจากตัวเครื่องก่อนเลย อยู่ในโหมดตอนกลางคืนแล้วนะ แล้วก็กดถ่ายครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแอปที่เราติดตั้งมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้ผมเลือกโหมดไว้แล้วนะ จะเป็น Super Night ครับ เดี๋ยวไปดูภาพกันเลย แตกต่างกันไหมครับ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะครับ